สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูสุคนสุหมองสุบอนเด้อจะเด้อเสาร์มื้อนี้ สาวอุบลคนเดชอุดมพามา เบิ่งผักเบิ่งพริกเนาะพริกกำลัง เป็นดอกเป็นหน่วยเนาะจ้ะ กำลังเกิดดอกออกผลเนาะจ้ะเนาะ เฮาสิมาเพิ่มความดกเพิ่มขัวเหนียวให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เฮามาเฮ็ดปุ๋ยน้ำให้เพิ่นเนาะจ้ะ เพราะว่า สวนหน่อยๆของเรานี่มันเป็นสวนปลอดสารเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง กำลังเป็นหน่วย เฮาก็สิมา บำรุง เฮ็ดปุ๋ยน้ำบำรุงเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ หน่วยใหญ่ก็มีเนาะจ้ะ คืนนี้ก็เด็ดไปใส่ แกงหน่อไม้อยู่เนาะจ้ะ นี่กำลังเปิดตาดอกอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ กำลังเจริญงอกงามกำลังสิ เป็นดอกเป็นหน่วยเพิ่น เฮาก็สิมาบำรุงเพิ่นเนาะเพื่อจะบ่ได้หยุดชะงักในการเจริญเติบโตเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มะเขือ ถ้าคนก็สิเป็นมะเขือนี่ผักชีเฮา โบกใส่ในกระถาง ใบมะกรูดเนาะจ้ะ นี่จ้ะ มะเขือเฮากำลังสิเป็น หน่วยนะกำลังเกิดดอกแซว จักเป็นพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดเนาะจ้ะ มะเขือยาวสีม่วงแล้วก็มีเนาะ พันธุ์นี้ก็มีเนาะจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ พริกเฮา เป็นแสงอยู่นะจ๊ะ แต่อ่อนสอนเฮาสิบำรุง เฮาก็สิมาเฮ็ดปุ๋ย บำรุงเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ มีหน่วยสุกหน่วยหนึ่งว่าสิเอาแนวมันสิได้บ่งามบ่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง สิเฮาเฮาสิมาเฮ็ดปุ๋ยกันเนาะจ้ะก็มี น้ำซาวข้าวเนาะจ้ะลิตรหนึ่งเนาะจ้ะ น้ำซาวข้าวแล้วก็มี ผงนัวนะจ๊ะยี่ห้อใดก็ได้เด้อจ้ะ วันนี้ก็ น้ำมักกาแฟเนาะ กาแฟกับเปลือกไข่นี่แหละ อ่าไล่มดไล่เพียเนาะจ้ะนี่ก็ เครื่องดื่มชูกำลังเนาะจ้ะ ยี่ห้อใดก็ได้เด้อจ้ะเพิ่มความเขียว มันก็มีวิตามินของเพิ่นคือกันนี่น้ำซาวข้าวนี่ก็แห้งสุดยอดเลยเด้อจ้ะนี่ สารอาหารครบถ้วนคือกันเนาะจ้ะเฮาก็มาเฮ็ดกันเลยเนาะ เฮาก็สิใส่ ผงชูรสเนาะจ้ะ จักสองช้อนเนาะพี่น้อง หนึ่งช้อน นี่เขาก็มาใส่น้ำมักกาแฟเนาะ เขามักไว้หลายมื้อแล้วจ้ะไล่เพียไล่ มันก็กะเอาเนาะจ้ะ ประมาณช้อนหนึ่งเนาะ เครื่องดื่มชูกำลังเนาะ ใส่จักสองฝาเนาะพี่น้อง โอ้เฮีย ก็มาคนให้เข้ากันเนาะจ้ะ ใส่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเด้อจ้ะ แดดอ่อนๆแดดรวมลมตกยามมื้อแลงแล้วก็ยามเช้าๆเด้อจ้ะ นี่ก็คือน้ำสิบลิตรเนาะจ้ะ น้ำสิบลิตรเนาะจ้ะเราก็มา ผสมกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เราก็ใส่รสลาด รดไปเลยจ้ะ เนาะ ทางใบทางพื้นก็ได้เนาะจ้ะ รดลาดทางใบ รดไปเลย ให้เปียกเนาะ ใส่เอ่อฟอกกี้ก็ได้เด้อจ้ะแต่สาวอุบลบ่ใส่เนาะจ้ะ เปียกลำต้นเพิ่นนำเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เปียกชุ่ม รดไปเลย นี่จ้ะ หดเลยหดเลย
ป้าเตรียมรถสิไปไสน้อ
พอแต่ไปใส่
เตรียมรถเตรียมหมวกนี่
พอแต่ไปใส่ ลูกชายขี่มา อันนั้นซื้อปูนแดงมาให้ป้าได้บ่มื้ออื่น
ปูนแดง ได้จ้ะ
ซื้อมาให้
เดี๋ยวบอกสองข้าวขันบ่ลง
ให้หมดลง
เดี๋ยวจะซื้อมาให้
จ้ะ
ป้าจะมาเฮ็ด อีหยังมักอีสี่บ่ไป
บ่สิเอามาเสื่อมอันนั้น
อ๋อเสื่อมกล้วย
เสื่อมมะเขือเทศเอามาแช่
เสื่อมกล้วยบ่
เสื่อมมะเขือเทศ มะเขือเทศมันสุกหลาย มันก็สิเอาเฮ็ดน้ำปูนใสแช่นะ ถ้ามันแข็งเวลาเราเสื่อมมันก็บ่เละนะ แต่เอาสีแดงเพราะว่ามันจะสิเพิ่มสี
มันละกินบ่เป็น
เพิ่มสีด้วย เฮ็ดไว้ถ้ากิน ดนๆถนอมอาหาร มื้อนี้มีกับข้าวอยู่มีกุ้งมีปลาหมึกอยู่จ้ะ
จ้า
มื้อใหม่จังอุดหนุนเนาะ เดี๋ยววันหลังนะคะ
รออีกก่อนค่ะ
เลอะเลอะเลอะ รสชาติทางใบทางรากเลยนะคะ นี่ จ้ะพริกของเรา นี่จ้ะ ใส่ได้ก็พืชทุกชนิดเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ให้ก็หดให้เปียกทั้ง ให้ปุ๋ยทางดินทางใบนำเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะสาเหตุที่บักพริกข้าวมันเขียวชอุ่มงามเนาะเขียวสดตลอด ซุมื้อซุเว็นเนาะจ้ะเนาะ ก็สองสามมื้อเราก็มาเฮ็ดกันเทื่อหนึ่ง หรือสี่ห้ามื้อเนาะบ่มีเวลาเราก็สี่ห้ามื้อก็ได้ หรืออาทิตย์ละเทื่อก็ได้เนาะจ้ะเนาะ พืชเราจะได้บ่ชะงักการเจริญเติบโตเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิไล่มดไล่เพลี้ยบ่ให้มันกูดมันจัง นำเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะทุกคนที่ สามารถติดตามรับชมเนาะจ้ะ เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเพื่อจะบ่ได้พลาด คลิปใหม่ๆที่สาวอุบลคนเดชอุดมจะทำให้ อัปโหลดให้ได้เบิ่ง ก็มีเนื้อหาสาระบ้างบ่มีบ้างเนาะ ก็สาวอุบลจะตามไปให้กำลังใจเพื่อนๆฮอดบ้านคือกันเนาะจ้ะบ่ช้าก็ไวเนาะจ้ะ สุดท้ายนี่ก็ ขอ พระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพร ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ด้วยดีเสมอมาจ้า ก็จังค่อยพอกันในคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า